ชาดกชาติที่สี่สิบ กายนิพพินทชาดก ชายขี้โรคบวชบ่สึก ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสังขารร่างกายบ่มีอีหยังให้น่าลุ่มหลง ในชีวิตมีแก่มีเก็บจึงไม่ควรประมาท พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนแก้วเรือลับไปฟังโน่นและก็กลับมาฟังนี่ ฉันใดความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นดังนั้น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ลำดับต่อจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละน้อ แล้วคนเอ๋ยเพิ่นว่าคนเฮานี้เกิดมาเป็นคนดีเป็นทุนไว้นั่นสากล จิตใจดีไว้หลายบอนเป็นคนมายาสัวซา เทวาเจ้า เพิ่นสิเลี้ยวเขียวใบมอน โอ้ยโอ้ย ละน้อ แล้วมาสิได้ก้าวเรื่องชายคนหนึ่งตระกูลพามทำความงามความดีนั่นบ่ทำเลวไหลอยู่ประจันตะคำอายดอกข้าเมน้ำหมูเวียกลืองานกะแลนสู่จนรวยลำนั่นมั่งมีพรมลิขิตสั่งสิให้เป็นโสดบ่มีสองมีเงินทองเหลือหลายหากบ่มีเมียสอนมีเงินคำกำก้อนสาวอ่อนซ้อนอยากเป็นคู่เหตุผลหยังกะบ่หูบ่ยอมเขาว่าแต่งงานอยู่น้ำเศร้าหมู่บ้านบ่เคยห่วงน้ำไผ อยู่จนไว้กลางคนกะบ่เอาเมียสอนต่อมากายาหอนมาถึงตอนลุ่มป่วยเป็นพร้อมเหลืองจอยแห่งแห้งลาป่วยบ่เศร้า อธิษฐานปากเว้าคันหายป่วยว่ายามใดสิขอบำเพ็ญศีลบวชทรงนอยามนั้นเลยหายวันหายคืนแท้อาการเหลืองนั้นโซ จอยเอ้ยนอหายออกไปทีละหน่อยเลยหายจอยนั่นสวงเศร้าพ่อหายป่วยแล้วเจ้าก็ไปบวชบ่ยอมสึกเป็นฤาษีชีพให้นั่นดังใจหมายมุ่งบ่สิขาออกมายุ่งสมบัติโตกะท่านต่อบรรลุผลเห็นสู่ขอเดินพ่อปองพระธรรมสมบัติมีหลากล้ำกะท่านทอดไล่เสียบ่สึกมาเอาเมียดอกดังคือชาวบ้านเป็นฤาษีละนอทัน เดินไพศาลไปไว ไว โอ้ยนอบำเพ็ญเพียรอยู่ได้บ่มีไข้ป่วยเป็นพาตัวเองหลีกเว้นนั่นความโลภโลภะนิทานซาดกสอนให้หมู่คนเฮาหูอันสังขารกายาล่างบ่มีหยังสิหลงอยู่มีการเจ็บแก่เท่าผลสุดท้ายปัดว่าตายมีแต่แนวขี้ลายอยู่ในส่วนกายเฮาคนบ่ฟังก็คือเผาบัดเมื่อเฮาตายแล้วไฟเผาดัง เผาแขวบ่มีแนวสิยัง อยู่ นอสุภาษิตสอนหมู่จำเอาเด้อพี่น้องประจำเรื่องเรื่องนิทานยะถาปินาวังปุริโสทกัมมหิเอเลติเจนังอุปเนติติรังเอวังพยาธิสัตตตังชราจะอุปเนติมัจจุวสะมันตกสะคนเจียวเลือคนขับง่ายไปถึงสิมุมฟังแล้วก็นำกลับมาจนมาหอดฟังนี่ฉันใดแท้กะดังกันชีวิตสัตว์โลกนั้นสิอำนาจมีหลายถึงย่ำตายก็คือกันดอกบัวพันขันหนีเว้นแม่นมีสายมีเส้นก็คือการได้โดยดัง บ่จีลังโน อยู่ใด ขันไปเรื่อยให้จือจำเด้อทองคำ โอ้ย น้อยละน้อง
มา พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนแก้วเรือลับไปฟังโน่นและก็กลับมาฟังนี่ฉันใดความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นดังนั้น